สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับรายการวิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับ ก็มาถึงตอนที่ 116 แล้วนะครับ วันนี้นะครับได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษานะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้นะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ ศึกษาเนี่ยคือเป็น พระที่ มี ลักษณะของการวิวัฒนาการของผิวขององค์พระ คือพระที่อยู่ในกุเนี่ยครับ มันจะมีความร้อนชื้น นะครับ เพราะน้ำมาท่วมถึงนะครับ บางองค์เนี่ยจะอยู่สูง บางองค์จะอยู่ต่ำ นะครับ บางองค์น้ำท่วมขัง นะครับ ก็สภาพพระเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ อย่างองค์นี้เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นการวิวัฒนาการของพื้นผิวขององค์พระ ได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยน้ำท่วมแน่นอนครับ น้ำท่วมถึงแน่นอนนะครับ มีการแช่น้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็คราบ กรุที่มาติดเนี่ยนะครับ เป็นคราบกรุที่มาติด พระที่อยู่ใน ชั้นแรกๆ ก็หมายความว่าพระองค์นี้น่าจะอยู่ด้านหน้านะครับ และคราบกุเนี่ยเวลาน้ำแห้งเนี่ย จะล่อนลอยลงมาทับบน หน้าองค์พระนะครับ เราจะเห็นคราบกุนะครับ ติดฝังแน่นนะครับ เห็นอย่างนี้ล้างไม่ออกแคะไม่ออกนะครับ แล้วก็เม็ดมุกนะครับ องค์นี้จะเห็นได้ชัดเจนทั่ว ทุกพื้นที่ขององค์พระเลยนะครับ ส่องตรงไหนเจอตรงนั้นนะครับ ไม่มีว่าส่องด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่าง เจอทุกด้านครับ เม็ด ของมุกเนี่ยนะครับ จะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ นะครับ มีให้เห็นนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ก่อเกิด จากพระที่อยู่ในกุเห็นไหมครับ เป็นผื่นเลยเนี่ยครับ เม็ดมุกพวกนี้หนึ่งเลยนะครับ ที่ก่อเกิดขึ้นมานะครับ คราบเนี่ยบางส่วนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการกระเทาะแล้วเห็นผิว ด้านในเห็นไหมครับ มีการกระเทาะแล้วเห็นผิวด้านใน คราบในจุดนี้ก็คือคราบที่ ก่อเกิด หนึ่งเลยนะครับ เกิดจากคราบฝุ่นคราบและก็คราบดินที่ตก กุเนี่ยครับที่ตกพระเนี่ยครับ <coughs> ละลายกับน้ำนะครับ ละลายกับน้ำ คราบกุ แล้วก็ เวลาน้ำแห้งน้ำลดแล้วเนี่ยมันลอยมาปกคลุมที่หน้าองค์พระ นะครับ พอปกคลุมที่หน้าองค์พระแล้วเนี่ยพระตอนแรกสีขาวอยู่นะครับสีขาวเหลืองเนี่ยนะครับ พอปกคลุมพอผ่านระยะเวลาไปนานๆนะครับ คราบเนี่ยเริ่มแห้ง นะครับ คราบนี่เริ่มแห้งแล้ว คราวนี้เนี่ยพระเนี่ย ที่แช่น้ำมานานเนี่ยก็จะเริ่มคายความชื้นการคายความชื้นเนี่ยนะครับจะนำพาซึ่ง ทั้ง ผงปูนนะครับที่เอามาสร้างตัวเป็นเม็ดมุกบนพื้นผิวขององค์พระเนี่ยแล้วก็นำพาน้ำมันตังอิ่วขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวองค์พระนะครับ น้ำมันตังอิ่วเนี่ยจะขึ้นมาก่อนเลยอย่างแรกนะครับตอนคายความชื้นน้ำมันตังอิ่วพร้อมกับความชื้นกับน้ำเนี่ยนะครับจะขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จเนี่ยจะมาโดนคราบกุนะครับ มาผสมกับคราบกุบางส่วนนะครับก็จะทำให้เป็นสีเหลืองอ่อนเหลืองแก่เหลืองเข้ม เราก็จะให้เห็นนะครับ แล้วผงปูนนะครับที่ ลอยขึ้นมาตอนที่ตังอิ่วขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับทั่วองค์เนี่ย จะเป็นเม็ดน้ำมันทั่วองค์เลย ผงปูนก็จะลอยขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวขององค์พระนะครับลอยขึ้นมาเรื่อยๆลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอความชื้นแห้งหมดปุ๊บ น้ำมันกังอิ่วก็แห้ง นะครับก็จะทิ้งผลปูน ไว้นะครับ พวกนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ว่าครั้งเดียวครับ การดูดความชื้นคายความชื้นนี่มีตลอด นะครับ ผงปูนเนี่ยขึ้นมาตลอดนะครับจะสร้างตัวขึ้นมาทับถมกันจนเป็นยอดบุกเหมือนกับยอดภูเขายอดเม็ดเล็กๆสร้าง นะครับเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ นะครับอยู่ ใต้พื้นผิวของคราบพวกนี้นะครับ นี่แหละครับที่รังสรรค์ด้วยธรรมชาติคนทำไม่ได้ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ